จะบอกว่าตัวเองยังอายุน้อยอยู่นะฮะผมเป็นห่วงด้วยเพราะว่าคุณหมอสุพัฒน์นี่รุ่นเดียวกับผมนะฮะถ้าเกิดคุณหมอสุพัฒน์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผมจะพลอยกลายเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปด้วยแบบตกกระไดพลอยโจรนะ
คือที่พูดพูดแสดงว่าตัวเองยังไม่แน่ใจเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเปล่า
ยังครับยังเป็นวัยร่วมกับหลายๆท่านตรงนี้ไหนใครแก่บ้าง
เออ
ช่วยยกมือนี้ใครแก่บ้าง
ยกมือสิ
ไม่มีเห็นไหมไม่มีคนแก่เลยใครยังหนุ่มยังสาวอยู่บ้างครับ อ่าเห็นไหมปรบมือให้กับความหนุ่มความสาวหน่อยครับ
ว้า ก็เรียนท่านผู้ว่าราชการ ผ่านท่านรองผู้ว่าเสรีไปด้วยนะครับว่างานที่เราทำทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะทางด้านสถาบันวิจัยระบบสุขภาพหรือว่าสจรส หมอสุพัฒน์เองเนี่ยผมว่างานทั้งหมดที่เราทำเนี่ยมันมาจากทุนทุนในพื้นที่ที่เรามีอยู่แต่นี้มันจะเป็นทุนเรื่องเชิงประเด็นเชิงพื้นที่ผมว่านี่เดี๋ยวจะมานับโจทย์กันในบางเรื่องนะครับว่าเรามีมากน้อยยังไง แต่สิ่งที่ผมดีใจก็คือว่าไม่ว่าแดดจะออกฝนจะตกผมเชื่อว่าถึงฝนจะลงเม็ดปล่อยๆเดี๋ยวสักครู่นะเราก็ยังนั่งกันได้นั่นแหละเพราะว่าการทำงานเกี่ยวเรื่องสังคมเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แค่จุดความสำเร็จอย่างที่ท่านรองว่าเมื่อสักครู่ว่าไม่ใช่แค่เริ่มแผนแล้วมันสำเร็จได้เนาะมันไม่ใช่แค่สัญญาแล้วเกิดเนาะมันเป็นสัญญาใจที่มีความรู้สึกว่าเราทุกคนทำงานแล้วมันต้องเห็นเนื้องานด้วยว่ามันเชื่อมต่อเป็นภาพรวมกันได้อย่างไรคุณแม่เนาะ
ครับแล้วก็ตั้งแต่ปากทางที่เราเห็นมานะอันนี้เป็นผลแค่ผลปลายทางระยะหนึ่งเท่านั้นเองเราก็เห็นว่ามีกลุ่มมีชมรมมีคนจากหลายกลุ่มเหลือเกินนะฮะกลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับอนุรักษ์ซึ่งมัน
กับกาวันนี้มาแบบพอเพียงจริงๆผมเสื้อก็ไม่ต้องซื้อเพราะพลังงานกับงวกก็พลังงานบังเอิญมีใช่ไหมกับกาวันนี้ผมมาจากคลองรีนะครับเสร็จแล้วก็ สิ่งที่พอเพียงของผมตอนนี้ก็มีแก๊สชีวภาพ ยกมาโซ่ตัวใหญ่เลยวันนี้ครับตั้งมาถึงจริง แก๊สสุขภาพของคลองรี ไปจ้างรถเรียกว่ายก ใต้ออกมัดยกไม่ไกลรถ ตั้งบุกไปนิดแต่ไม่ถือก็ไปแก้ก็ยังไม่เราต้องการให้พี่น้องเห็นจริงๆตรงนี้ ว่าเราทำได้ผลจริง พอเพียงจริงๆผมตอนนี้ก็เกิดเป็นอาสาอสปนก็ คือมาทำแก๊สชีวภาพตรงนี้สามปีแล้วที่ไม่ต้องซื้อแก๊ส เอ็น พี จี กับ หลอดไปยังหน่อยๆสามปีเข้าไปก็ ตกกระจายที่พันเลยครับ เสร็จแล้วในตำบลของผมก็ ท่านนายกก็ อนุเคราะห์ หมอไปที่นี่อีก หมู่หลาหกสี่ เก้าหกห้าสี่ห้าสิบสี่กับสิบต่ำแล้วสิบหกเป็นเจ็ดสิบ ตอนนี้ก็เต่าลงรถเบียร์ไม่ต้องซื้อแก๊สเดือนเจ็ดพัน ปีแปดหมื่นว่า ถ้าเราทำเต็มต่างจังหวัดเมื่อดันเราผู้อาบเมื่อกี้ กับเรารอขึ้นเยอะแต่ได้พ้นจริงๆครับมีเอกสารแจกฟรีครับ ที่เป็นก็ผมไปไปรับได้ ตอนนี้ก็พอดีผ่านน้ำตาลสดมาลังหนึ่งด้วย
ครับ
ก็ไม่รู้ว่ายังได้แล้วไว้รับรอง
แก๊สแก๊สชีวภาพนี่ลงทุนเท่าไหร่ครับ
การลงทุนกับประมาณห้าพันครับ
ประมาณห้าพันต่อชุด
เพราะ ต่อชุดครับ
ครับ เอ่อแล้วเวลาเราไปซื้อถังแก๊สนี่ถังแก๊สที่ถังเท่าไหร่ทั้งถังเลยครับ
สามร้อยกว่ากัน
เอ่ออ๋อซื้อที่ถังเป็นของถ้าเกิดซื้อถังเป็นของเราเหรอฮะ
อันนี้เราจ่ายทั้งที่รีไซเคิลกับทั้งฝั่งที่เอาเอามาเป็นตัวมักครับ
อ่าแต่ว่าเอาละไอ้แก๊สที่เป็น แอล พี จี นี่จะเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าอันนี้เราลงทุน ห้าพัน บาท
กับห้าพันบาท
ครับ
จะจ่ายได้ก็ไม่น้อยกว่าสิบปี
แล้ว
ถ้าว่าในทีลม
ครับ
ครับ
เอาแก๊สที่ไหนมาเติมครับ
ก็ขี้มูกคิวคือลดมลภาวะในในท้องถิ่นตอนนี้ในตำบลของผมเป็นตำบลที่ท่องเที่ยวด้วยซึ่งเวทแต่ก็มันมีการเลี้ยงงูเลี้ยงงูกันเยอะเสร็จแล้วเดี๋ยวเวลาอยู่ตามบนถนน
ครับ
ก็ไม่ลอยจิตเลย ไว้ได้กับตรงนั้นก็เลยสร้างตัวนี้ ก็พอดีกับผมป่าอาจารย์แจ๊คมาด้วยวันนี้อาจารย์ผู้จับได้โจทย์ตัวที่อาจารย์ผู้จับมาจากของลี่ คนที่ก็ติดจับอ่าครับตบมือเกียรติครับอะไรคนแรกๆครับอะไรคนที่เหลือครับ กับเทวาทำแก๊สตรงนี้มา
ห้าพัน บาทใช้ได้เป็นสิบปีลงทุนครั้งเดียว
ข้างเดียวกับ
ที่เป็น ขี้หมูขี้วัวของฟรีทั้งนั้น
กล้องพี่แก๊สบนนั้น
ครับ
ตรงนี้เราไม่ต้องไปซื้อลดมลภาวะลดรายจ่าย
ครับหุงข้าวต้มแกงอะไรได้หมดเลย
กับ อ่าได้หมดกับเดี๋ยวไปดูที่เส้นก็ได้ว่าผมจุดไฟอะไรก็เดี๋ยวไปจิกมั่งเอามือไปอังเลยถ้าใครไม่ไม่ไม่ว่าไม่ร้อนนะกับ
เดี๋ยว พอบอกว่าแก๊สผมกลัวไม่ระเบิดหรอครับ
อ๋อไม่ระเบิดแก๊สนี้ครับ
อ๋อปลอดภัยแน่นอนนะ
กับแก๊สนี้ไม่ระเบิด กับพันเปอร์เซ็นต์ครับ
ได้เพราะฉะนั้นเข้าไปดูใกล้ๆได้ไม่ต้องกลัวระเบิด
กับ อ่าถ้าไปดูกายไม่ระเบิดนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วผู้มุตท่ายกมาให้ดูตรงนี้เสร็จแล้วพี่น้องไปชมกันแต่ได้พ้นจริงๆนะครับเสร็จแล้วมีเอกสารแจกฟรีการทำขั้นตอน ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องไปทำแล้วไม่ได้พ้น โทรศัพท์ไปได้นะครับมาสอบถาม พอผมต้องมีทีมอยู่ไล่ไล่คนดีว่าที่ลงไปในน้ำไม้นะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงหรือไม่ไม่ไม่ห่วงวิชาครับ
ถ้าถ้าบอกว่า
ตรงไหนจะบอกของบอกได้ไหม
ถ้า นาว่าบอกว่าไม่ไม่ได้หวงวิชาเนี่ยครับนอกจากเราจัดการทุนตัวเองได้เนี่ยครับเราจัดการในชุมชนเราได้แล้วเนี่ยเรามีร่วมจัดการกับชุมชนอื่นนะเรามีคุยเนี่ยมีแลกเปลี่ยนกับคนอื่นบ้างไหมว่าเอาไปใช้บ้างไหมของผมดีไหม
ครับก็มีตอนนี้มีตังวาลุงแม่น้ำโขงก็ยังลงลงมาดูที่คลองลีครับตอนนี้กับและคณะ ของนายกลูกะรุ่นหนังครับ ก็ได้ก็มาตอนนี้
นายกดำแดงนายกดำแดง
อ่าครับ ไกไปดูที่คลองลีเหมือนกันก็มีทีมมาทำให้ตรงนั้นกับกับกล้องละโนดกล้องใกล้ใกล้ผีที่ไปทำให้นะครับ ครับ